ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกเดินทางนะคะ ไปที่ Saint Petersburg นะคะ วันนี้ทริปของเรา มีกันอยู่ประมาณห้าเอ้ยสี่คน ผู้ร่วมทาง เดินทางโดยรถไฟนะคะ รถไฟ รถไฟความเร็วสูง อันนี้เราเข้ามาข้างใน สถานีรถไฟนะคะ เพื่อที่จะมารอ รถ ใส่แอป มีแอปอยู่แล้วแหละ รถมาแล้ว ฮะ กำลังจะออกเดินทางไป Saint Petersburg แล้วนะคะ ไปไหนคะ
ไปเชียงใหม่
กำลังออกเดินทางไปไหนเอ่ย Saint Petersburg
ทำไมหัวเขาถือกัน
ออกเดินทางแล้
Увлекательной системой «Медиацентр», предоставляющей возможность просмотра видеофильмов, прослушивания музыкальных и аудиопроизведений на вашем персональном мобильном устройстве, ознакомиться с электронными версиями печатных изданий, в том числе корпоративного журнала для пассажиров,
ว จุดหมายปลายทางของเรา คือเซนต์ปีเตอร์บวร์ก เจอกันที่เซนต์นะจ๊ะ
а также обратиться к начальнику поезда в случае необходимости.
สภาพป่าสองข้างทาง ที่เราผ่านมา อุดมสมบูรณ์มากเลย บ้านเขา ตอนนี้เราถึงสถานี รถไฟที่ Saint Petersburg เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างปลอดภัย เราก็จะรอ จอด หนู ไปน้ำตาลหกแม่
อืมช่างเถอะไม่เอา
เอาเหอะ
มีโรงแรมเยอะแยะ
หยิบขึ้นให้เขาไหม
ไม่ต้องเก็บ เอาวางเอาหยิบขึ้นมาวางไม่ถูกไม่ใช่ ดูทิ้งขยะเพราะมันตกพื้นไปแล้วไงไม่มีใครเขากินหรอก
เราก็ถึงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกไปที่โรงแรม กำลังจะออกไปโรงแรม ที่พัก บริเวณข้างใน
หืม เรียกดีเลย
สถานีรถไฟต้องออกไปข้างนอกก่อน
นี่เรียกตรงนี้ก็ได้
แล้ว st petersburg
เสาตรงนี้ก็ดีเลย
ถึงแล้วถึงแล้วกำลังรอแท็กซี่ เรียกแท็กซี่ไปโรงแรมซะ
อ้าวมาบังพอดีเลย
กำลังมาอ้วนมันเหมือนมันเหมือนมันอยู่จุดตรงเนี้ย
เหรอเออปะ
มันกำลังมาใช่ไหมมันอยู่จุดตรงนี้เปล่า
อืม
ถนนนะคะถนนที่นี่นะคะถนนที่
ส่งมาให้ด้วยนะ
เออ
อยากเห็น
อะไร
เมืองเซนต์
ถนนที่เซนต์ปีเตอร์บูร์กนะคะ
นี่ไงที่กำลังถ่ายตรงนี้อยู่
ก่อนที่เราจะไปโรงแรม
เห็นไหมบอกมีห้างเต็มเลยเธอไปเดินได้เลยนะตามเนี่ยใกล้โรงแรมเธอห้างเต็มเลย
มีโรงหนังด้วย
ตอนแรกมันบุ๊กให้อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งมันรู้สึกไกลเกินสำหรับเรานะก็เลยลองเช็คเช็คดูอีกที่เอ๊ะมันใกล้ๆบอกมันใกล้ห้างเลย เธอไปดูเลยนะห้างอ่ะเธอเผื่อเธออยากได้ไปเดินดู บางทีบางอย่างในมอสโกไม่มีไงที่เซนต์มี
อยากมานานอยากมานานแล้วเนาะไม่ได้มา
อันนี้เรามาเที่ยวนะคะ
นี่มากี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยมาเลย เคยมาที่ไหนล่ะฉันอยากมาจะตาย ไม่มีโอกาส
ลูกทัวร์ของเราอุ้ย
Seven.
อันนี้ก็เคาน์เตอร์โรงแรมนะคะ
Upstairs, breakfast, third floor, this one, down the hall. So uh, start tomorrow and day after tomorrow, eight o'clock, finish eleven o'clock. Thirteen, you check out, right? So start seven thirty, finish ten o'clock. You can also have
ตั้ง ไม่ไม่ไม่ยืนอย่างนั้นยืนหันหน้ามาเมื่อกี้ถูกแล้ว เอาเอาเสื้อปิดนมนิดนึงเสื้อปิดนมมาอย่างเงี้ย เออนิดนึงเออโอเคอ่ะเออดูตัวเล็กลงละหนึ่งสอง
ดูตัวเล็กลงแล้วไปค่ะ
สาม เดี๋ยวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอย่าอย่าหันข้างหันข้างแล้วอ้วนหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค เนี่ยมึงดูมึงดูมึงดูเนี่ยรูปนี้ดูดีจ้ะ เนี่ยดูรูปที่มึงหันข้าง หันข้างแล้วตัวอ้วนเห็นไหมปุ๊บปุ๊ลุเลย
เอาตรงเนี้ยเอาตรงนี้ได้
คุณก่อนมาพี่มาถึงพี่ก็จะพูดเลยด้นสด
ที่มหาวิหารคาซาน
ตลอด
พิพิธภัณฑ์
ไม่มีความรู้อย่างเดียวทำยูทูบเบอร์
เรียนเล่มหนึ่ง
อืม
ตังร้อยดิ อยากได้
นี่เรามาเข้าโบสถ์ โอ้เสาแต่ละต้น มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
สิบบาทน่าเกลียด
ฮะ
ตังเราทิ้งหรอก
อะไรนะ